สวัสดีครับ เห็นข่าวเงียบๆไปครับ ผมเลยว่าจะพาไปดู บ้านลุงพลกับป้าแตนนะครับ ว่าใช้ชีวิตอยู่กันยังไงนะครับ ตอนนี้เนี่ยทางเข้าบ้านกกอกนะครับ ก็สวยดีนะครับ ติดภูเขานะครับ ผม ไปทางมุกดาหารนะครับ นะครับ นี่ครับ เราจะพาไปดูนะครับ ครับก็จากปากทางนะครับ ก็น่าจะประมาณห้ากิโลนะครับ ที่บ้านของเขาอยู่ จะอยู่ด้านขวานะครับ แต่ก็วิวก็สวยดีนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ข้าวกำลังงอกงามนะครับ วิวที่สวยงามมากครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเขาจะอยู่บ้านหรือเปล่า อยู่กันยังไงนะครับ ตอนนี้เห็นข่าวข่าวเงียบหายไป นี่ครับบ้านเขาจะอยู่ประมาณแถวๆนี้แหละครับ แต่หลังไหนเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะครับ นี่แล้วนี่แหละมั้งใช่หรือเปล่า ไม่น่าจะใช่นะทางเข้ารูนะเนี่ยอยู่ไหนเนาะ บ้านลุงพลบ้านลุงพล
ต้องอยู่ใกล้ๆกับ
มันจะต้องมีพญานาคใช่ไหม
พญานาค ใช่
ต้องหาดูก่อนหลังในหลังหนึ่งนี่แหละ อยู่หมู่บ้านนี่แหละครับ บ้านลุงพลบ้านลุงพล ลุงพลป้าแตน อยู่ตรงไหนหนอพญานาค ลุงพลป้าแตนลุงพลป้าแตน อยู่ไหน
อันนี้สวนยางที่นี่ไงพวกยูทูบเบอร์อยู่นะแถวๆนี้
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม ก็แปลว่าใกล้ๆจะถึงแล้ว นี่หรือเปล่า
นี่ไง
ลุงพลป้าแตน นี่แหละครับ บ้านเขาครับลุงพลป้าแตนโอ้โห
อุ้ยมีกล้องตั้งด้วยอ่ะ
ตั้งด้วยครับมีที่จอดด้วยครับ โอ้โหดูดิ นี่แหละครับบ้านลุงพลป้าแตนจะอยู่หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นกลับนะครับ นี่แหละครับคือมังกรเอ้ยไม่ใช่พญานาค มีชุดให้เช่าด้วยนะครับสีขาวอันนี้บ้านใครไม่รู้เหมือนกัน เป็นเหมือนเสมือนแลนด์มาร์คอย่างหนึ่งนะครับของบ้านกกอกนะครับ ตรงนี้เขาก็ทำดีเหมือนกันนะครับ
เปิดไม่
สุดยอด มียูทูบเบอร์
มี ไข่
มียูทูบเบอร์ นะครับ นี่ครับนี่ครับบ้านแกครับไม่รู้อยู่หรือเปล่านะฮะ มีรั้วแล้วด้วยตอนที่ผมมาเมื่อก่อนยังไม่มีรั้วยังไม่มีอะไรนะครับ
ไม่มีรถ
ครีมบำรุงหน้า ที พี Skin นะครับ ห้ามถ่ายภาพห้ามบันทึกวิดีโอครับทำไมครับไม่รู้เหมือนกันครับ โอ้เดี๋ยวนี้ อันนี้ของแกหมดแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้ ทำดีครับทำดี
ตั้งกล้อง
ทำดีทำดี โอเคอยู่นะ กกอกนี่ครับป้ายกกอก
ไงที่พัก
ก็ถือว่าโอเคครับ พลิกชีวิตได้นะครับ โอเคครับไม่เจอนะครับไม่รู้ว่าอยู่ไหนครับโอเคครับสวัสดีครับ